ครับ มาตามติดบาบารี่ผมครับ อายุวันนี้ 41 หรือ 42 วันนะครับ วันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะครับ 41 42 มื้อเลยนะครับเนาะ ครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ขนขาวมาแล้วนะครับ ปีกออกหางออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ 720 ตัว ตายไปห้าตัว พิการสองตัวนะครับ อยู่ในซุ้ม พิการเพราะหยัง เพราะว่ามันไปจิกไอ้หัวอาหารนั่นครับ หัวอาหารได้ล้มทับมันขาหักสองตัวนะครับ ไม่ได้พิการเพราะเป็นโรคนะครับ พิการเพราะถุงอาหารทับนะครับ 42 วันครับ ขนขาวแล้วนะครับ ขนออกเต็มหมดเลยนะครับนั่น เลี้ยงมาสามล็อตนะครับ สามล็อต มีล็อตนี้ครับ เป็ดไม่จิกไม่ตอดกันเลยนะครับ บ่จิกขนกันเลยนะครับ บ่จิกกันเลย หรืออาจจะเป็นเพราะพื้นที่มันกว้างไปบ่ หรือว่ามันมีบ่อน้ำให้เล่นนะครับ บ่เข้าใจกัน บ่อน้ำให้เล่น แล้วก็พื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็ผม <coughs> ไปถอนหญ้าตอนเช้านะครับ เอามาให้มันกินตอนเช้าเทื่อละสองถุงปุ๋ยนะครับ อยู่ในป่าไผ่ผม เป็ดบ่จิกกันเลยนะครับนี่ เรียกว่า โอ้ เข้าท่า เข้าท่า งวดนี้ ผมเลี้ยงมาสามรุ่นแล้วนะครับ ทุกรุ่นจะจิกกันจนเลือดจนหยังออก ต้องจับตัดปาก ตอนนี้บ่มีเลยครับ บ่มีจิกกันแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเป็ดอายุ 40 กว่ามื้อนี่น่าจะเริ่มแล้วนะครับ จะเริ่มมีการจิกขนกัน กินขนกันแล้ว ผมก็เลยว่า โอ้ แสดงว่าล็อตนี้ถือว่าโอเคนะครับ บ่มีจิกขนกัน บ่มีหยัง หรือว่ามันมีน้ำให้เล่นนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ไง ขนออกขาวหมดแล้ว เต็มโตหมดแล้วนะครับ อาหารหรือจะเป็นอาหาร พอดีน้องเขาเอาอาหารมาให้นั่นเป็นโปรตีน 21 เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเป็นอาหารที่เขาแบ่งขายให้นะครับ จากฟาร์มไก่ หรืออาจจะเป็นเพราะอาหารที่ว่าโปรตีนมันถึงนะครับ เป็ดก็เลยมีอารมณ์ที่บ่รุนแรงนะครับ นะครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย ใน 40 มื้อนะครับ ไปลงน้ำครับ น้ำบวกนะครับ ล็อตก่อนเอาไว้เป็นแนวนะครับ เป็นพันธุ์ แม่พันธุ์ห้าตัว ห้าตัว ตัวหนึ่งเนี่ยฟักแล้วนะครับ ฟักออกมา มีไข่อยู่ 17 หน่วย 17 ใบ ฟักออกมา 16 ตัวนะครับ แข็งแรง แข็งแรงดีขนาดนี้ครับ แข็งแรงใหญ่แล้ว ตกไป 2 เดือนกว่าเลยนะครับ ตัวล็อตนั้น ตอนนี้กำลังไข่อีก กำลังไข่อีกแม่หนึ่งนะครับ นี่กำลังย่างออกมาครับ นี่แม่นี่ นี่กำลังหมอบไข่นะครับ นี่ เนี่ย กำลังหมอบไข่ ล็อตก่อนอยู่ทางไหน ตัวที่ใหญ่ๆ ล็อตก่อนที่ผมเลี้ยงไว้ ที่มันฟักเองตามธรรมชาตินะครับ อยู่ในบ่อนี่แหละ ตะกี้ไปอยู่ไส อยู่ฝั่งนู้นครับ นู่น ฝั่งนู้นครับนี่ นะครับ นั่น ล็อตนั้น ที่ฟักเองนะครับ 16 ตัวนะครับ อีก 20 กว่ามื้อครับ น่าจะถึงเวลาจับนะครับ โอเคครับ